โอ้ยมันจะกินกล้องผมไหม
โอ้กินอย่างมีความสุขนะครับกินอย่างมีความสุข กินอย่างมีความสุขเลย
อร่อยอร่อยจริงเลย
มันกินใบอะไรครับคุณชาญ
ไม่รู้เหมือนกัน
เออใบอะไรอ่ะ
โอ้แต่ก้านมันก็หนามากมันกินหมดเลยเหรอ
ใบอะไรอ่ะ
สวัสดีครับพวกเราสองคนเอกชาญกับรายการ
พาไปคุย
ลุยไปทั่วครับ
วันนี้เราอยู่กันที่
เขาเขียวสวนสัตว์เขาเขียว
สวนสัตว์เปิดเขาเขียวนะครับวันนี้เราได้รถเบอร์ 11 11 นะครับ
นะครับ เราจะขับคันนี้กัน
ไปเลย
อันนี้คือคันอะไรครับรถสามล้อใช่ไหมไฟฟ้า
ใช่3 ล้อ EV ไปได้เฉพาะโซนสีเขียว
เดี๋ยวคุณเอกจะจัดไปนะฮะ
แล้วเดี๋ยวโซนสีชมพูเราขับรถยนต์เราไป
โอเค
เราไปกันเลยครับ
ตะกี้เข้าใจแล้วใช่ไหมครับไง
คุณชาญขึ้นมาเลย ไปได้เลยครับบิดได้เลย
เข้าก่อนจะ ไปเลยครับ
ไปเลย
โอเค ไปทางไหนครับทางซ้ายเหรอครับ
ทางซ้ายทางซ้าย
คุณเอครับ
พร้อมแล้วใช่ไหมครับ
พร้อมครับลุยเลยครับ ขับ smooth หน่อยครับ
ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆ
ขับไปบรรยายไปได้เลยนะฮะ
ครับตอนนี้เราก็เพิ่งออกมานะ เราเลี้ยวซ้ายไปเลยนะคุณชาญนะ
จัดไปเลยครับ ไหลไปตามทางครับตอนนี้ รู้สึกว่าหมูเด้งใกล้ๆนี้ไม่รู้เราจะหาเจอไหม
เราเลี้ยวไหนดี
ไหนก็ได้อะไรก็ได้ขวาดีกว่าครับไปเลยครับ
ซ้ายหรือขวาดีครับ นะขวา
เดี๋ยวขวาก็สุ่มมั่วแล้วครับตอนนี้ เที่ยวชมสวนสัตว์นะครับตรงไปนะฮะดูตามป้ายนะครับ วันนี้วันเสาร์นะคนน้อยอยู่เหมือนกันนะฮะ
ใช่อันนี้แล้วก็ตรงไปเลยนะครับ
ไปเลย โอ้มันก็จะมีรถแบบนี้ด้วยนะ แต่เรา VIP ครับเรา
ตอนนี้
จ่ายตังค์ ตรงสีเขียวนะฮะ
นี่เขาจะทาสีไว้นะสีเขียว
นี่เขาบอกสีเขียวก็สัตว์เยอะแล้วนะครับใครอยากขับก็สีคันนี้นะฮะก็ได้แค่สีเขียว
นี่ตรงนี้ก็จะเป็นกรีนหมดเลย
Green Mountain นี่คนเดินก็ได้
แต่เรา ยังไม่เจอสัตว์อะไร
<laughs> แล้วว่าเรามาขับรถสนุกกันเท่านั้นเองนะฮะ โอเคโค้งนะครับ
อันนี้เกาะชะนีครับมีชะนีด้วยทางขวาทางขวา
ชะนีนะครับตรงนี้โอ
ทางขว้า
ย
เห็นไหมครับสีดำ
นะครับเขาก็ปล่อยให้ฟรีเลยนะ
ๆใช่
ไม่ได้มีกรงไม่มีอะไรนะฮะ เราก็จะเห็นรถไฟนะครับ
เราไปทางไหนดีครับ
ไหนดีครับซ้ายไหม
ซ้ายไปซ้ายไป
ขวาเหมือนจะวนไปที่เดิม
ซ้ายไปก่อนครับ
โอเคอันนี้เราจะเข้าสู่อะไรครับเนี่ย ดูไม่ทันแล้วครับเร็วมากมีกวางด้วย
เห็นไหมเห็นไหม อันนี้กวางอะไรนะ
กวางเหลียวหลังหรือเปล่า
กวางเหลียวหลัง
ไม่ใช่อ๋อตรงนี้มีรั้วนะ
<laughs> มัน นี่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 
ก็รั้วง่ายๆนะกวางก็ไม่ออกมานะสุดยอดมาก
ใช่ นี่มี
อ๋อรั้วหมดแล้วเนี่ย
สามารถเข้าไปให้อาหารได้
มันเขียนว่าสวนละมั่งนะ
ไม่ใช่กวางไงมันคือละมั่ง
ละมั่งนะคล้ายกวางนะ
เมื่อกี้เหมือนเราเข้ามาทางนี้ใช่ไหม
อันนี้ก็เป็นทางที่เราเข้ามาไปตะกี้ไหม
ใช่ เอาแล้วทำไมประตูเขาปิดอ่ะ <laughs> แล้วจะออกไป
รถนี้ก็เด้งหน้าดูเหมือนกันครับเนี่ย
อ่า เออนู่นนู่นนู่นเจอลิงแล้วเจอลิง
โอ้ยมีลิง บนถนนด้วยโอ้มันจะขโมยกล้องผมไหมเนี่ย
เจอลิงแล้ว วิ่งเลยเห็นไหมพอบอกจะขโมยปุ๊บมันหนีเลย
ต้องระวังนะครับเพราะว่าเดี๋ยวมันมาฉกกระเป๋านะ มือถืออะไร
นี่นี่ นี่เราดูใกล้ๆนี่เลยครับนี่เดี๋ยวเราโฉบมาให้ดูใกล้ๆนี่
เราจะจอดคุยกันหน่อยไหม
ลองเข้าไปดูไหม
จอดด้านนี้เลยเหรอ
มันมองแล้วมันมองแล้ว
นี่นะครับ
มานี่แล้ว
เอ๊ะ
มานี่แล้ว
เราก็ไม่มีอะไรให้มันกินนะ
มันไม่มาหรอกเพราะมันกินอยู่
โอเคไปกันต่อเลยครับ
เราไปกันต่อ
สวัสดีแล้วมั่งบ๊ายบาย ไปแล้วครับ โอ้โหโอ้โหโอ้โห กระเทือนสุดๆครับ
ไปทางไหนต่อครับตรงไปก่อนนะ
ไปก่อนครับ
ไป
อย่าบอกนะหมดโซนสีเขียวแล้ว <laughs> จะบ้าตาย
คืนถ้าไม่ทันเลยอ่ะ
ระวังรถระวังรถนะฮะ
ถ้าหมดโซนสีเขียวแล้วนี่เอารถไปคืนถ้าไม่ทัน
ขับรถก็มันดีเหมือนกันครับไม่ต้องเดินไม่ต้องเมื่อยนะฮะ
อยากจะไปตรงไหนก็ไปนะจะย้อนไป
กี้เราไปทางไหนครับเนี่ย
ย้อนไปย้อนมานี่เมื่อกี้เราไปเพนกวินงั้นเราซ้ายไปเลย
เราไปทางซ้ายครับ โอเคเราตามเบอร์29ไปเลยครับ คันนี้นี่คือ350 บาทนะครับใครอยากจะมาแรลลี่มากดจัดได้อ๋อเอาต่ออ๋อตรงนี้ที่จอดรถ
อ๋อ หมูเด้งใช่ไหมใช่ไหม
น่าจะแถวๆนี้แหละ
ใช่หมูเด้งป่ะ จอดไหมเดี๋ยวเราลองย้อนกลับมาได้เรา
คาปิบาร่า
อ๋อ
คาปิบาร่านะครับข้างล่าง ผมว่าต้องจอดสักจุดแล้วฮะแล้วเราก็ต้องถ่ายนะครับ
เดี๋ยวเราหาที่จอด
ไม่งั้น เราจะไม่ได้ถ่ายเลยนะครับ
ตรงนี้ไหมตรงนี้ไหม
จัดไปเลยครับ โอเคโซนหมูเด้งนะฮะ เราลงไปดูกัน
อ่า ไปกันเลยครับนี่มันหลับใช่ไหม
มาตอนนี้เรามาดูสัตว์กันดีกว่า
อ่ะ มันหลับใช่ไหม
มันอยู่ในน้ำได้นานๆเลย
อ๋อ ขยับแล้วขยับแล้ว
ฮิปโป พ่อแม่หมูเด้งบอกไม่รู้นะ
แล้วมันต้องนอนใกล้กันด้วยนะ
น่าจะอยู่แถวนี้แหละ
อ๋อนี่ไงนี่ไงนี่ไงเจอแล้ว
นะครับตอนนี้เรามาถึงโซนหมูเด้งแล้วนะฮะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าตอนนี้หมูมันยังเด้งได้อยู่หรือเปล่าไม่รู้
อ่า
<laughs> อาจจะ กลายเป็น แมวเด้งหรือเปล่า <laughs> เรามาดูกันนะ
อ่า เรามาดูใกล้ๆกันหน่อย
ตอนนี้อยู่ไหนอะ
แล้วตรง
ตัวไหนก็ไม่รู้นะ
มันมีกี่ตัวเนี่ย
ไม่รู้มีตัวเดียวแหละแต่ว่าอีกตัวหนึ่งคือน่าจะเป็นแม่ปะอ๋อน่าจะตัวหันหลังอยู่เนี่ยแหละตัวเล็กด้านขวามั้ง
อืม
นี่นะครับ
มันอายุเท่าไหร่เนี่ย2 ปีแล้วไหม
โอ้ได้แล้วแหละ
อันนี้อ่ะนี่อ่ะนี่ก็มีเนี่ยใกล้ๆเลยเนี่ยนะ
นี่ตัวใหญ่แล้วมั้ง
วันวันหนึ่งมันเอาแต่แช่น้ำใช่ไหมครับเนี่ย
หางสะบัด นี่นะครับ
ตกลงมันสัตว์บกหรือสัตว์น้ำหรือครึ่งบกครึ่งน้ำ
ตรงนี้มีอะไรครับ
อ๋ออันนี้มีคู่กัน
อ๋อก็มีเยอะนะเนี่ย
ใช่ อันนี้หมูหวาน เนี่ย
หมูหวานเจี๊ยบ
หมูหวาน
น้องหมูหวาน ทำไมไม่มีใครรู้จักครับ
แล้วทำไมมันต้องเอาปากมาคู่กันด้วยเหมือนปูนเลยนะน่ะ
สวีทกันอยู่
น้ำเขียวด้วย
นะผ่านไป
น้ำเขียวด้วย
นี่ดูส่องด้านนี้หน่อย นี่หมูเด้งด้านนี้นะครับ
นี่แหละหมูเด้งหมูเด้งตัวไหนก็ไม่รู้นะ สักตัวหนึ่งอ่ะ
จะเป็นตัวเล็กนะ
ใช่
ไปต่อ
ตรงนี้มีอะไรไหม นี่ไง
มีอะไรต่อครับ
ตรงนี้ก็จะเป็นโซนฮิปโปหมดเลยอ่ะนี่ข้างล่างนี่ตัวใหญ่สุดนะอยู่ตรงนี้
มาตอนนี้เราดูโซนหมูเด้งจบแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะย้ายไปที่อื่น
แล้วเดี๋ยวไอ้โซนสีชมพูเราค่อยไอ้นี่นะ ค่อยใช้รถ ขึ้นรถเบอร์11
ตอนนี้เราย้ายไปอีกจุดหนึ่งนะฮะ
ไอ้ติ๊ดๆนี่คืออะไรอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกัน ไม่มั่นใจแล้วก็เบรกไว้ก่อนนะครับ
ไม่มั่นใจก็เหยียบเบรกไว้ก่อนนะเนี่ย
ตอนนี้เราอ้อมมันไม่มีทางขึ้นนะมีด้วยเหรอแต่ตะกี้เห็นมีทางลงอยู่นะ
ไม่เหมือนไม่มี
ก็งงๆอยู่
เมื่อกี้เอานี่ไงยีราฟเดี๋ยวมันจอดตรงไหนอะ
เนี่ยด้านซ้ายนี่จอดได้ ตรงนี้เป็นเหวนะครับใจเย็นๆครับ
อย่า
อาจจะจอด
พยายามหาที่จอดที่ดี เดี๋ยวเราวนกลับมาได้
ไหลไปเรื่อยเขาไหลไปเรื่อย
อันนี้ยังเป็นโซนสีเขียวอยู่นะ
สีเขียว นกกระจอกเทศด้านซ้ายหรือเปล่า
เดี๋ยวจะจอดตรงไหนบอกนะครับ
ก็จอดแถวนี้ก่อนก็ได้อะเนี่ยแถวนี้หาที่จอดเลย
ซ้ายนี่นะ
ด้านซ้ายนี่เลย
อุ้ยตรงนู้นดีกว่าไหม
มีช้างมีอะไรมีแรด
ตรงนู้นดีกว่าจะได้เดินเข้าใกล้หน่อย
จัดไป
เอามีลิงแล้ว
ลิงก็ต้องระวังนะฮะลิงเลิงนี่
คราวนี้ไม่พลาดแล้วครับ
ฉกมือถือ เบรกดีๆนะครับ <laughs> ย้อนใหม่ย้อนใหม่
ทางนี้ครับ
มาตอนนี้มาอีกโซนแล้วนะ
เฮ้ยอะไรอ่ะ
ตรงนี้มีอะไรครับ มีอะไรครับตรงนี้
เฮ้ยมันจะผุพังลงไปไหมวะ
ทางเดินเป็นเหล็กนะตะแกรงตะแกรง
โหเฮ้ย ดูดิ
ยืดหยุ่นดีครับยืดหยุ่นดีอ๋อไม่มีทางลงนี่
ตัว
อ๋อมาดากั
มันคืออะไรอ่ะอ๋อไอตัวนั่นไง
สการ์
เอาแล้วเขาไปทางไหนกันเอาเขาไปทางไหนกันวะ
อะไรอ่ะ
เราลองเดินไปดูด้านนี้กันบ้างก็ได้ครับ
อ๋อมีตารางออกนะ ไปเกาะมาดากัสการ์
ตอนนี้ 11:50 หมดแล้ว
หมดแล้วรอบบ่ายเลย
ใช่
บ่ายโมง โอเค
โอเค
ไม่มีก็ไม่ไปครับ
เรามาดูด้านนี้กันดีกว่า ด้านนี้อะไรครับ ลีโน่ ขับแรดแรดใช่ไหมแรด
โซนนี้เป็นโซนแรดใช่ไหมฮะ
อันนี้แรดแรด
เราไปดูแรดกันดีกว่าตัวใหญ่ๆฝรั่งก็มาเยอะนะที่นี่
แรด ใช่
สถานที่ท่องเที่ยว
น่าจะเยอะน่าจะเยอะกว่าคนไทยด้วยนะ
ชื่อดัง
แรดเชิญทางนี้ใครแรดเชิญทางนี้เลย
ผมไม่ไปครับผมตรงไปเลย
โอ้นี่ใกล้ชิดใกล้ชิดไปดูใกล้ชิดทางเข้า โอ้ตัวใหญ่มากเลย นี่ไง
โอ้โห
นอแรดนอแรด
ตัวใหญ่มากเลย
นี่แหละนอแรด
โอ้โห
โอ้ตัวผิวเหมือนช้างเลยนะ เห็นย่นๆอย่างนี้นี่ไม่ใช่นิ่มนะแข็ง <laughs> เห็นย่นๆอย่างนี้อย่านึกว่านิ่มนะ
เหมือนกับสัตว์แบบดึกดำบรรพ์นะ
ขา มันมีกี่เล็บเนี่ยสามเหรอ
สาวเหมือนช้างอะเนาะ
สามกีบใช่ไหม
หนังนี่แบบโอ้โหเหนียวน่าดู
เหมือนปลาแรดไหม มันกินหญ้าแรดเนี่ย
นอมันใหญ่มาก
แรดนี่มันกินหญ้าใช่ไหม
ก็กินอยู่นี่แหละครับ
กินพืชเหรอนะ โหดูปากมันเคี้ยวเลย
โหดมาก
เหมือนวัวเลยนะเคี้ยวหมด ก็ต้องกินเท่าไหร่ถึงอิ่มเนี่ย
กินเท่านี้ครับ
เดี๋ยวเราไปดู ยีราฟกับม้าลายกันต่อดีกว่าครับ
อ่ะไปครับ
มาถึงนี่เราต้องได้ดูครับ
ยีราฟกับม้าลาย ด้านขวานี่เขียนว่าฟลามิงโก้
ใช่เห็นไหมลิงนั่งอยู่สองตัวเลยนะ เราควรจะเอารถไปหรือเราควรจะเดินไปครับ
มันไกลไหม
เดินมาก่อนแล้วกันครับตรงนี้
เดินไปก่อนก็ได้ นั่งรถแล้วเสียว
ปรากฏว่าไอ้ที่เช่ารถมานี่ ไม่ได้ใช้ใช้เดิน
มันไกลไหมอ่ะ
นี่ไง
อ๋อ
มันเข้าไม่ได้อ่ะอ๋อใช่ป่ะอ๋อก็เดินแบบนี้ก็ได้
ปิดหรือเปล่ามันเป็นจุดที่เขาพัก
นี่ให้ดูเฉยๆอ่ะ
ม้าลายเฉยเปล่า อ๋อเราจะเห็นแค่นี้แหละ
นี่ให้ดูประมาณนี้ใกล้ๆม้าลาย
ริม นี่คุณม้าลาย
ก็กินหญ้านะ
ทำไมมันเคลอะจังครับเนี่ยม้าลายสกปรกมากเลย
โอ้ ม้าลายมันทำไมมันไม่ขาวอ่ะมัน
เออ
น้ำตาลมันคุกไอ้นี่แน่เลยอ่ะ
ไม่อาบน้ำเหรอครับ
มันคุกอะไรนะคุกฝุ่นเหรอ
คุณม้าลาย ครับตอนนี้เราอยู่ที่โซนยีราฟนะฮะ
ยีราฟกับนกกระจอกเทศนะครับต้องไหว้ไหมครับพระเทศเรายังไหว้เลยอ่ะ
อ๋อจริงแล้วมะเขือเทศนะครับ
นกกระจอกเทศเราก็ไหว้นะครับเราไปดูใกล้ๆกันได้เลยครับอันนี้เราเห็นยีราฟหลายตัวมากเลยนะ
อ่ะไป
แล้วเขาตรงนี้เขาสามารถให้อาหารได้ด้วยนะแต่เราไม่ให้อ่ะเพราะว่าคนอื่นให้แล้วเดี๋ยวมันอิ่มเกิน
ทางลง
เราไปดูใกล้ๆกันนิดนึงนะครับ นี่ระวังนะครับมันผุนะครับ
ทางเดิน
เดี๋ยวจะหล่นลงไปนะครับ ทางลาดนะครับทางลาด
โอ้โห
โอ้สูงไหมครับ
โอ้ย
โอ้ขนตายาวมากดูขนตามันนะครับ
ยาวมากสูงมาก
ขนตายาวมาก
เป็นผู้หญิงแน่นอน <laughs> โอ้ยมันจะกินกล้องผมไหม
โอ้กินอย่างมีความสุขนะครับกินอย่างมีความสุข กินอย่างมีความสุขเลย
อร่อยอร่อยจริงเลย
มันกินใบอะไรครับคุณชาญ
ไม่รู้เหมือนกัน
ใบอะไรอ่ะ
โอ้แต่ก้านมันก็หนามากมันกินหมดเลยเหรอ
ใบอะไรอ่ะ ด้านนี้อะไรครับไอ้แหลมๆนี่ตัวอะไรนะจำชื่อไม่ได้อ่ะไอ้นั่นปะ
มีอะไรไหมฮะ เลียงผาเหรอไม่ใช่
อ่ะ อะไรนะ
น่าจะเป็นสัตว์แบบอนุรักษ์หรือเปล่า
จำชื่อไม่ได้อ่ะ
มีเขาเดียวอ่ะ มันเท่ไปไหนอ่ะ
โดนตัดไปข้างหนึ่งมั้ง
มันเอียงไหมเนี่ย
แต่สวยนะตัวเนี้ยผิวสวยขนสวยมากเลย ตัวนี้สวย นี่ดูตัวนู้นมันไปอ๋อมันไปกินที่ต้นเลยมันไม่มากินที่คนนะเห็นไหมตัวนี้
ไม่ง้อครับไม่ง้อ
ดูและไอ้นกกระจอกเทศนี่เขานอนกันนิ่งเลยไอ้ตัวนั้นทำไมขนมันร่วงปะเนี่ยเห็นไหม ตัวที่หันตูดมาทางเราเนี่ย
นี่นะครับบรรยากาศครับ
บรรยากาศที่โซนยีราฟนะครับ
น่าอยู่
นู่นตัวอะไรครับน่ะ
เหมือนกับไอ้ที่อยู่ในนั้นแหละ
คล้ายๆแบบพวกกระทิงอะไรไหม
น่าจะประมาณนั้น
แต่เขาบอกว่าอยู่โซนสีแดงไอ้สีชมพูนะ แต่เรายังไม่เจอโซนสีชมพูเลย
นี่เราขับมาผิดไง
มันอาจจะหลุดมา โอ้โน่นอันนี้โซนนกด้วยไหมครับนกพิราบ
นกมันบินไปทั่วแล้วครับ
โอ้ ตัวนี้สวยอ่ะ
สวยงามเดี๋ยวย้ายไปโซนอื่นดีกว่า
ตัวนี้สวยจ้าป้าเดี๋ยวเราพาไปดูกันต่อครับเดี๋ยวหมดเวลารถ